ขอโทษที่เข้ามาเป็นมะลิงกิงกองสะน้องกองเก่ง มาน้องมาแนงมับ โอ้ยหายกูงูกิงกอง รากตะโก บ่แม่นโชรากเด้พี่น้องรากตะโก <laughs> เว้ยนางไทยคลิปตากแดดละมือเนี่ย เอาห่มแน่ <laughs> งูกิงกองอ่ะ รากค่ะรากตะโก บ่แม่นตอเด้ <laughs> ไม่ใช่ตอไม่ใช่ต้นนะคะ ต้นตะโกอยู่จะเป็นรากเขาเบื้องรากนี่งอแล้วงอกไปหันพี่น้อง เอาหุ้มมาให้แนวใดบุเบิ่งพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งหาเจ้าเอากลางเอียงนะอีพ่อย <laughs> เอาหนีบบ่ทันแล้วอยู่ติ พานหนีบแล้วนะ แตกงามหลายแตกใบงามหลาย งูกิงกอง แพร่ออก แพร่ออก สิไปแข้งเอาก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ รากเขาที่อยู่ตรงนี้ รากแก้วเขาน่าจะอยู่ตรงนี้ กิ่งนี้ที่มันงอมา ลงเป็นรากไปเลย รากฝอย หลายโพด รากฝอย ดีมากๆเบื้องใบเขาขึ้นเหลี่ยมยุบยุบ งูกิงกอง รากตะโกนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นราคาไว้ให้เนาะ ราคาบอกกักค่ะพี่น้องไม่กักนะคะไม่รวมส่งนะคะแต่ว่าส่งไปรษณีย์ได้เนาะค่ะเนาะ แต่ราคาลงไว้ไม่รวมส่งเนาะค่ะ งอลงงอกแงกๆงามๆพี่น้อง นี่แตกตรงนี้เนาะค่ะตรงนี้ว่าได้แตก จะแตกตรงนี้ อันนี้แตกยอดเบิดทุกยอด นี่อีกตอนึงเนาะค่ะเนาะ ตอนี้เติบแล้วค่ะเด้อพี่น้องเด้อ ไม้ สองต้นนี้ค่าส่งก็ติดตกอยู่ประมาณ500ไม้สองต้นเนาะค่ะ ตอนนี้ก็งามค่ะ มีรากอ้อมต้นค่ะพี่น้องเนาะ อันนี้ ด้านหลังเนาะค่ะ หน้านี้ก็ได้เนาะค่ะเดี๋ยวเบื้องหน้านั่นอีกนะคะ ย่างอ้อมเบื้องหน้า หน้านี้ก็ได้นะคะ ต่อดำพืชค่ะ ชูรากด้วยเนาะค่ะเนาะ ตะโก แดดร้อนๆ ต้องหันใส่แดดจังค่อยสิเหลียวเห็น รูปทรงเขา นี่เนาะค่ะ ตอนนี้งามค่ะพี่น้อง ไม่กิ่งขึ้นสมบูรณ์เนาะค่ะ ตรงนี้ก็ขึ้นเนาะค่ะเนาะ ขึ้นใบแล้วค่ะ แตกใบไปแล้วค่ะเนาะ เราคัดกิ่งไว้เนาะค่ะ ตัดใบออกให้มันเห็น ต้นเห็นตอค่ะพี่น้อง แล้วเราก็จะคัดกิ่งเนาะค่ะว่าเราสิเอากิ่งใดไว้เนาะค่ะเนาะ งูกินกล้องเนาะค่ะ รากตะโกกับตะโกตอ ตอซากตอใต้ดินเนาะค่ะ โชว์เหงาโชว์ตอโชว์รากเนาะค่ะ เป็นต้น อันนี้สิเป็นรีนะคะเด้อบอกกลมเนาะค่ะเนาะ นี่จะรีนะคะ เป็นรูปทรงรี บอกกลมเด้อค่ะเด้อ ไม้สองต้น อันนี้จะเป็นรากตะโก อันนั้นก็จะเป็นตอนะคะ ไม้อายุหลายทั้งสองต้นค่ะพี่น้องเนาะ ไม้ขุดค่ะ ไม้ขุดเนาะ พวกนี้จะเป็นไม้ขุดเนาะค่ะ ฝากตามฝากไลค์ฝากแชร์จ้ะพี่น้อง ขอบคุณที่เข้ามารับชมจนจบคลิปนะคะ สนใจก็ทักมานะคะ เบอร์โทรหน้าจอเลยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าจ้ะพี่น้อง ไปละไปละ